เรามาดูความเด้งดึงของไข่ตุ๋นกันค่ะ ดึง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 เลย ส่วนผสมก็จะมี ไข่ไก่ สามฟอง แครอทสับ หนึ่งร้อยกรัม น้ำเปล่า ขาดไม่ได้เลย ก็คือ มีอุปกรณ์ก็คือแก้วนะคะ แล้วก็หนังยาง อันนี้เราจะเอามาทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตอกไข่เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไอเทมลับของเรานั่นเอง คือตืดหนังยางนั่นเองนะคะ เราก็ได้ปริมาตรไข่เท่านี้นะคะ เราก็เอาหนังยางนะคะ ครอบลงไป แล้วก็ลูดลงมานะคะ นี่ก็จะได้ นี่ลูดให้แบบพอดีพอดีนะคะ ก็จะได้อันนี้ อันนี้เราได้เทคนิคดีๆมาจากเพื่อนๆใน YouTube นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีตาชั่งนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา เทใส่ชามกันค่ะ เทลงไปเลย เทไข่สามฟองของเรานะคะ ลงไป หลังจากนั้นนะคะ ก็ตีตี ตีตีให้เขาแบบ แตกตัวออกจากกันนิดนึง แล้วก็คนนะคะ แต่ไม่ต้องให้ฟูนะคะ คนให้เขาเข้ากันดี คนไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะ พักเอาไว้ก่อน เรามาดูกันที่ปริมาตรน้ำของเรานะคะ อัตราส่วนนะคะ ไข่หนึ่งนะคะ ต่อของเหลวสองนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเทน้ำนะคะ ให้ถึงระดับหนังยางที่เรารัดเอาไว้นะคะ เทเลย นี่ค่ะ ก็จะได้น้ำอย่างนี้ แล้วเราก็เอาน้ำนะคะ เทลงไปเลย เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นนมได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เขาก็จะมีฟองนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปกรอง ส่วนเพื่อนๆที่ไม่มีที่กรองก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็สามารถเอาไปนึ่งได้เลยเหมือนกัน หลังจากนี้นะคะ เราก็จะนำไปกรองกันนะคะ เตรียมกระชอนนะคะ แล้วก็ เทลงไปเลย หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ฟองต่างๆก็จะหายไปนะคะ ต่อไปเราก็จะเทใส่ถ้วยกันนะคะ ก็เทลงไปเลย ต่อไปนะคะ ก็เป็นขั้นตอนที่สนุกมากเลยค่ะ คือการโรยแครอทนั่นเอง แล้วก็โรยไปเลยค่ะ อุ๊ย ร่วง ร่วงตรงนี้ นี่ โรยไปเยอะๆก็ได้นะคะ เพราะว่าแครอทก็มีประโยชน์นะคะ ให้น้องหมาทาน บำรุงสายตา บำรุงขนได้ แต่ทางนี้นะคะ อย่าทานมากเกินไป อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะ อะไรที่มันน้อยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกัน ก็ทานแต่พอเหมาะนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็มาวางในซึ้งเลยค่ะ ก็วางเขาให้ดีๆหน่อยเนาะ ไม่ให้เกยกันนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็หรี่ไฟนะคะ เป็นไฟอ่อนนะคะ เรามาเช็คไข่ตุ๋นของเรากันค่ะ ระวังร้อนเนาะ เอากระดาษนะคะ จับเอาไว้นะคะ ระวังร้อน ก็เอาปลายมีดนะคะ จิ้มลงไป ถ้าไม่มีน้ำผุดออกมา แล้วก็แตกออกมานะคะ ก็แสดงว่าได้ที่แล้ว อันนี้คือได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกลงกันค่ะ เรามาดูความเด้งดึงของไข่ตุ๋นกันค่ะ ดึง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 เลย <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องหมาทานกันนะคะ